กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกหนึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับสูตรตัวเลขที่น่าจับตาบนล่าง ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2568 งวดที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำไป 2 คลิป นั่นก็คือ คลิป น่าจับตา บนล่างนะครับ ซึ่งตัวเลขที่จับคู่ไปให้เนี่ยมันก็เข้าไปในอยู่2ตัวบนนะครับนั่นคือเลข 46 ส่วน สูตร2ตัวบนเนี่ยมันไม่มานะครับ มันไม่มาแล้วก็ค่า x 10 หน่วยเรามันก็ไม่มาเหมือนกันครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรตัวนี้แหละครับ สูตรที่เราใช้3ตัวบนและก็2ตัวล่างเป็นตัวในการคำนวณหากลุ่มตัวเลข มา2กลุ่มนะครับ แล้วก็มาจับ กันแล้วเนี่ยก็จะได้16 คู่นะครับ16 คู่ งวดที่ผ่านมา46นะครับเข้าไปที่46นะครับอันนี้ก็ถูกไป เลขเด่นบนของเราผิดนะครับเลขเด่นบนของเราผิด ส่วนเด่นล่างนะครับเด่นล่าง ก็มาอยู่ค่า x 10 หน่วยล่างนะครับก็อยู่ที่เลข1นะครับเลข1มานะครับ ทีนี้ในงวดของวันที่16งวดถัดไป เพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการ ทำยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านเก่าๆก็คงจะทำล่วงหน้ากันไปแล้วใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มากดมาเจอห้องสูตรคำนวณแล้วก็สนใจนะครับก็ลองจดเอาไว้นะครับเอาไว้ทำ งวดถัดไป ทีนี้วิธีการหากลุ่มตัวเลขนะครับ เราก็จะใช้3ตัว บนของรางวัลที่1งวดที่ผ่านมาคือ246อันนี้มันเข้าเป้าของเราเลยนะครับคือ246คือ ผมเคย บอกกับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณไปแล้วว่า ถ้าหากว่า ผลสลากกินแบ่งเนี่ยเขาออกวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับใน3วันนี้แหละ ตัวเลขมันก็จะออกมาประมาณไม่เบิ้ลก็เลียงไม่เลียงก็ตองนะครับ หรือไม่คู่ก็คี่ สลับงวดนี้ออก246เห็นไหมครับมันเป็นเลขคู่ เราไม่ต้องไปสนใจมันแล้วนะครับเรามาสนใจในงวดถัดไปกันเลยดีกว่า 2 4 6เนี่ย วิธีการหากลุ่มตัวเลขก็คือ เรานำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาบวกกันนะครับ2บวก4เท่ากับ6 6บวกไป6เท่ากับ12เราเขียนเลข2ครับ2แล้วก็เอา2ตัวนี้ไปบวก6นะครับก็จะได้เท่ากับ8ครับ เอา8ไปบวก2เท่ากับ10ก็คือ0เอา0ไปบวก8เนี่ยมันได้เท่ากับ8แต่เราไม่เอาแล้วนะครับเราก็จะต้องเอา0ตัวเนี้ย ไปบวกกับ เลข6ครับ เราจะหาตัวเลขที่จะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ที่จะต้องไม่ซ้ำกัน ฉะนั้น0เอามาบวก6สมมุติว่าตัวนี้ ถ้ามันเป็นเลข8นะครับ0ไปบวก8มันได้เท่ากับ8แล้วเนี่ยเราไม่ใช้นะครับเพื่อนๆต้องขยับไปเป็นเลข4เข้าใจไหมครับขยับจนไปกว่า ตัวเลขที่ได้ผลลัพธ์มานี่มันไม่ซ้ำแต่รอบนี้ก็คือเลข6นะครับ0บวก6เท่ากับ6เราได้มาแถวที่1นะครับคือ2806แถวที่2เราจะใช้2ตัวล่างในการคำนวณนะครับก็คือเราเอา9บวก1 9บวก1เท่ากับ10ก็คือ0 0ไปบวก1ครับเท่ากับ1 1ไปบวก0เท่ากับ1ไม่ได้นะครับฉะนั้น1ต้องไปบวก1ตัวนี้ครับได้เท่ากับ2และเอา2ไปบวก1เท่ากับ3 0 1 2 3แถวที่2เราได้คือ0 1 2 3แถวที่1เราได้คือ2806นะครับจับมาเป็นคู่ครับ เมื่อเราจับมาเป็นคู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด16คู่นะครับคือ 2 0 2 1 2 2 2 3 8 0 8 1 8 2 8 3 0 0 0 1 0 2 0 3 6 1 6 6 0 6 1 6 2และก็6 3 16คู่ ถ้าไปกลับ ก็32คู่นะครับ32คู่ ลบ0 0ออกไปก็จะเหลือ31คู่อันนี้เพื่อนๆ ก็ยังบอกว่าเยอะไปนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้คือสูตรบนล่างนะครับ สูตรบนล่างเนี่ยเพื่อนๆว่าโอ้ มันเยอะนะครับใช่ครับเพราะว่าเราต้องซื้อบนแล้วก็ซื้อล่าง <laughs> อันนี้ มันเยอะจนเกินไปนะครับมันเยอะจนเกินไปทีนี้เราจะมีวิธีการ ที่จะหายังไงนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าหากว่าเราชอบบนนะครับ ถ้าหากว่าเราชอบบนเนี่ย เราจะมีวิธีการตัดตัวเลข คู่เหล่านี้นะครับให้เหลือน้อยที่สุด วิธีการใดบ้าง ก่อนหน้านี้ที่ผมให้สูตรเด่นบนไปเนี่ยรอบที่ผ่านมามันไม่มานะครับ ที่เราใช้หลักแสน หลักหมื่นของงวดก่อนหน้านะครับเอาไปบวกกับหลัก10ของงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้5อันนี้3ผลลัพธ์ก็คือ890ไม่มาเลยนะครับ890 9ไปออกล่างนะครับ9ดันไปออกล่าง ทีนี้เราก็มาต่ออีกนะครับว่าเอาละ ไม่เป็นไรมันผิดไป1งวดเราก็ ต้องทำมันอีกนะครับ เราก็ใช้หลักการเดิมนะครับในการหาเลขเด่นคือ เราจะใช้งวดก่อนหน้านี้กับงวดที่ผ่านมานะครับ ใช้ตัวเลขงวดก่อนหน้านี้ในตำแหน่งหลักหมื่นครับ ใช้ตัวเลขที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ0บวก2เท่ากับ2นับต่อเลยครับ2 3 4เพื่อนๆจำกลุ่มนี้ไว้ก่อนนะครับคือ2 3 4จำไว้ก่อนนะครับทีนี้มันยังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็สูตรทะแยงมุมอย่างนี้อีกแหละครับ ถ้าหากเพื่อนๆได้จดไว้ตั้งแต่ ต้นปีนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้สูตรทะแยงมุมงวดก่อนหน้ากับงวดที่เพิ่งผ่านมานะครับ ผมให้แนวทางไปหลายๆสูตรมากนะครับเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูนะครับ ว่าชอบสูตรใดนะครับก็นำสูตรนั้นหยิบยกขึ้นมาใช้ในการตัดคู่2ตัวนะครับ ทีนี้รอบนี้ผมจะหยิบยกสูตรนี้นะครับ สูตรทะแยงมุมเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เราใช้หลักร้อยของงวดก่อนหน้านะครับแล้วก็ใช้หลักสิบของงวดที่ผ่านมาอันนี้ผมทำพอเป็นสังเขปนะครับเพื่อนดูสถิติของเขานะครับ อันนี้2หลักร้อย8หลัก10 2บวก8เท่ากับ0ได้0 1 2มาเลข0ที่ตำแหน่งหลัก10ครับ ต่อมานะครับหลักร้อยคือเลข3หลัก10คือเลข0ได้3 4 5นะครับ มาที่ตำแหน่งหลัก10ของงวดถัดไปคือเลข5นะครับเห็นไหมครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับสูตรนี้มันจะมาในตำแหน่งของหลัก10แต่อันนี้ไม่กล้าการันตีให้นะครับว่ามันจะมาตำแหน่งของหลัก10อีกหรือเปล่าในงวดถัดไปนะครับในงวดที่จะถึง งวดที่ผ่านมาคือเลข4นะครับ3บวก9นะครับได้กับแบบ12ก็คือ2 3 4มาเลข4ที่ตำแหน่งหลัก10แล้วงวดที่จะถึงแล้วครับ เราก็ใช้งวดก่อนหน้านี้คือตำแหน่งหลักร้อยคือเลข3บวกตำแหน่งหลัก10งวดที่ผ่านมา3บวก4เท่ากับ7นะครับได้7 8 9มันจะมาหลัก10หรือเปล่าครับ ทีนี้เรามาสังเกตอย่างนี้นะครับเอ๊ะเมื่อในสูตรเด่นบนทั้ง2สูตรที่ให้ไปเนี่ย ตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีความแตกต่างกันระหว่าง สูตร ที่ได้7 8 9กับสูตรที่ได้คือ2 3 4เอางี้แหละครับ เราไปดูสูตรแรกก่อนนะครับสูตรเนี่ย i789 เนี่ย i789 เนี่ยจาก2ตัวบนที่น่าจับตานะครับมีคู่ใดบ้างที่มี7มี8หรือมี9อยู่นะครับสรุปแล้วมันมีเพียงแถวเดียวนะครับที่มันจะมาก็คือเลข80 81 82แล้วก็83เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้ก็คือจะเหลือเพียง80 81 82 83นะครับ สูตรเด่นบนที่ได้789นี่นะครับ แล้วถ้าเกิดจากจะเน้นกันจริงๆนะครับวัดดวงกันจริงๆเลย <laughs> เราก็เอาสูตรนี้มาประกบนะครับก็คือ2 3 4เอา789ประกบกับ2 3 4นะครับ วัดดวงนะครับอันนี้คือวิธีการวัดดวง789มี8ทีนี้มี2 3 4มีเพียง2ตัวนะครับก็คือ82แล้วก็83อันนี้คือตัววัดดวงนะครับนี่คือตัววัดดวง แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่า2 3 4รอบนี้เพื่อนๆชอบนะครับกลุ่มที่มีเลข2เลข3แล้วก็เลข4เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวเด่นก็จะมีแถวนี้แหละครับ2นะครับ2 2 2 0 2 1 2 2 2 3 8 2 8 3 0 2 0 3 6 2แล้วก็6 3นี่คือ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะมาใน2ตัวบนนะครับ นี่คือวิธีการ วิเคราะห์ห้องสูตรคำนวณนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเลขเด่นบน2สูตรมาชนกันมันจะเหลือเพียง2ตัวก็คือเลข82แล้วก็83เท่านี้เองนะครับวัดดวงได้นะครับ <laughs> วัดดวงได้ เอาทีนี้ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าไอ้เลขกลุ่มนี้มันมาล่างนะครับถ้าเลขกลุ่มนี้มันมาล่างมันจะมีวิธีการ หาแบบใดนะครับวิธีการก็คือเราใช้ค่า x 10 หน่วยล่างนะครับ รอบนี้ที่คำนวณออกมาได้ ก็คือได้เลข 8901 8901 ได้มายังไงเพื่อนๆสมาชิกท่านเก่าๆก็คงจะทราบนะครับวิธีการหาค่า x 10 หน่วยล่างนะครับ ย้ำนะครับค่า x 10 หน่วยล่างไม่ใช่ค่า x 10 หน่วยบน วิธีการคำนวณก็คือเราจะใช้ตำแหน่งของหลักแสนนะครับงวดที่ผ่านมา หลัก10ของ2ตัวล่างหลักหน่วยของ2ตัวล่างมาบวกกันนะครับได้เท่ากับ9บวก9บวก1เท่ากับ19นะครับเราเขียน9เมื่อเราเขียน9นะครับมันก็จะได้คือเลข9นับถอยหลังไปคือเลข8นับเพิ่มไปคือเลข0แล้วก็เลข1ได้8901นี่คือค่า x 10 หน่วยล่างนะครับ คือคู่ใดที่มี8901เป็นองค์ประกอบ จากสูตรนี้นะครับวงเล็บจากสูตรนี้นะครับสูตรหน้าจับตาบนล่างนะครับ8901เป็นองค์ประกอบคู่นั้นก็น่าจะมีทิศทางที่คาดว่าน่าจะออกใน2ตัวล่างนะครับ0ครับ 1ครับ0ครับ8ครับ นี่คือทิศทางที่คาดว่าน่าจะออก2ตัวล่างนะครับ ส่วน2ตัวบนเนี่ยเพื่อนๆ ก็พอจะทราบแล้วนะครับ ทีนี้ มันเกี่ยวกับ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งที่เคยออกมานะครับ มันก็เข้าเกณฑ์มันอยู่นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับว่ามันจะไปตัวไหนเราหาแนวทางของเราเองนะครับเราวิเคราะห์กันเองนะครับ คือรอบนี้2ตัวล่างเนี่ยมันออก91นะครับ แล้วก็2ตัวบนนี้มันออก46ทีนี้เราไปเทียบเคียงนะครับว่า ไอ้91กับ46เนี่ยมันเคยมาออกใน2ตัวบนหรือ2ตัวล่างบ้างหรือเปล่าเราไปดูสถิติกันนะครับ สถิติที่ผมเคยจดไว้นะครับผมจดไม่ไกลนะครับผมจดไว้เพียงปี 2565 ในวันที่ 17 มกราคมต้นปีนะครับผมจะไล่มาดูนะครับว่ามันจะมี 46 หรือ 91 บ้างหรือเปล่านะครับ ใน 2 ตัวบนล่างนะครับ อันนี้มันมี 92 นะครับ เพื่อนๆก็ช่วยดูกันไปด้วยนะครับ46 46 กับ 91 นะครับ46 กับ 91 ไล่กันดูครับ ไล่กันแบบสดๆนะครับผมเองก็ ไม่ได้ ดูไว้ก่อนนะครับก็มาไล่กันดูสดๆ เอากันแบบนี้เลยครับผิดพลาดตรงไหนตกหล่นตรงไหนเพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีหรือเปล่า46 กับ 91 นะครับ46 กับ 91 มีไหม มี 91 ตัวนี้นะครับ เอาก็มี 46 มาออกที่ล่างด้วยนะครับ มันออกใกล้เคียงกันเลยนะครับ46 กับ 91 ฉะนั้นนี่ก็มี 46 ครับ ตัวเลขมันจะไปยังไงเนี่ย ฉะนั้นเราแวกข้างเคียงนะครับเราแวกข้างเคียงที่ออก 9146 นะครับ 91 กับ 46 นี่ก็ 46 ที่มันไปสอดคล้องกับตัวเลข2ตัวบนล่างหน้าจับตาของเรานะครับก็ มี 82 ด้วยครับ มี 02 ด้วยครับ มีอะไรอีกบ้าง นี่มี 91 ซ้ำอีกรอบนึงนะครับนี่ 91 ซ้ำอีกแล้วนะครับใน2ตัวล่างนะครับนี่ 91 นี่ก็ 91 ฉะนั้นตัวเลขผมคาดว่ามันก็น่าจะอยู่ ไม่ไกลจากนี้แหละครับ <laughs> ไม่ไกลจากนี้ ก็เรามาเป็นวิเคราะห์อย่างนี้นะครับเราเอาตัวเลข ที่มันเคยออกมาแล้วนะครับมาวิเคราะห์ว่าในละแวกข้างเคียงของตัวเลขของมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น2ตัวบนไม่ว่าจะเป็น2ตัวล่างเนี่ยมันไปสอดคล้องกับทิศทาง สูตรของเราที่เราคำนวณออกมาแล้วได้เป็น2ตัวทั้งบนทั้งล่างบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆก็ดูไว้เป็น จุดข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ ข้อวิเคราะห์ข้อสังเกตของเรานะครับในห้องสูตรคำนวณ <laughs> ผมอาจจะไม่เหมือนกับ นี่ก็ยังมี46อีก1ครั้งนะครับ46อีก1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็ จับ2ตัว บนกับ2ตัวล่างเนี่ยแล้วไปเทียบกับสูตรของเราว่ามันไปสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราได้มาหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค ส่วนนะครับ <coughs> อันนี้ก็ มาให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับดูอย่างนี้ ไอสูตร เลขเด่นบนล่างนะครับ เลขเด่นบนล่างที่คำนวณมาได้รอบนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆบางคนก็เคยเห็นแล้วนะครับแต่หลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ คือเราจะมาดูนะครับว่าบนล่างเนี่ยเลขที่น่าจับตาเนี่ยมันจะมีเลขใดบ้างนะครับรอบนี้ก็คือเลข9เลข8แล้วก็เลข7นะครับ อันนี้เราระบุไม่ได้นะครับว่า มันจะมาบนหรือมาล่างนี่คือสถิติของมันนะครับ มันก็เดินดีนะครับเพื่อนๆมันก็เดินดีถึงแม้ว่ามันจะผิดบ้างเนี่ย ก็น้อยครั้งนะครับ เราเอาไปเป็นแนวทางนะครับรอบนี้ก็คือเลข8เลข9เลข8แล้วก็เลข7นะครับเลข9เลข8เลข7มันน่าจะมาบนหรือล่างแต่ตอนนี้ผมกำลังสังเกตจุดนี้อยู่ครับ จุดที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า เลข9กับเลข6เนี่ย ไม่บนก็ล่างนะครับ เลข9กับเลข6ไม่บนก็ล่าง ก่อนหน้านี้นะครับ392 9มาบนครับ06มาล่างครับ ทีนี้รอบที่ผ่านมานะครับ46 6มาบนครับ91 9มาล่างครับ งวดถัดไป จะเป็น9หรือเป็น6ครับ บนกับล่างจะเป็น9หรือเป็น6ครับ อันนี้ต้องให้เพื่อนๆวิเคราะห์ตามกันด้วยนะครับถ้าชอบแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไล่กันดูเนี่ยเลข9หรือเลข6เนี่ย มันอาจจะทิ้งช่วงกันไปบ้างนะครับแต่มันก็กลับมาในต้นปี2568ครับเลข9ครับเลข9แล้วก็มาเลข9ครับแล้วก็มาเลข6แล้วก็มาเลข6แล้วก็หายไป1งวดนะครับแล้วก็มาเลข6ครับทีนี้มาเลข9ครับ หายไปอีก1งวดครับมาทั้ง9มาทั้ง6มาทั้ง6มาทั้ง9ครับ <laughs> มันเป็นการสังเกตของห้องสูตรคำนวณนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเลขหน้าจับตาบนล่างนะครับในงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าชอบ ตัวไหนนะครับก็นำตัวนั้นไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะตอนนี้ในแอปเป๋าตังยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวสำหรับ2ตัวบน เดี๋ยวผมมีสูตรระยะสั้นให้นะครับผมจะมีสูตรระยะสั้นให้เพื่อนๆชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้นะครับดูไว้ว่าแล้วก็จดมาเป็นแนวดูว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็การทำคลิปวิดีโอการคำนวณอย่างเงี้ยเราทำตามสถิติย้อนหลังนะครับเพื่อหาโอกาสไปข้างหน้านะครับไม่มีใครทราบว่าตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ